มามื้อนี้
สวัสดีครับพ่อหวังผมกับหัวมาตามามือนี้มาพร้อมกันตั้งแต่ละเฮา
แม่นบ่
มาพร้อมกันผมกับหัวตามามือนี้ <laughs> บ่เห็นกันพอดีไปไสพ่อไปไส
ไปหาหมอ
เอา
หมอเสีย
หมอเสีย โอ้ยหมอเสียแล้วว่าซั่น
<laughs> ไปหา หาเห็นแล้ว
เห็นไป
เห็นแล้ว
เพิ่นวางในบ่นี่เห็นพอได้เห็นกันเพิ่นว่า
เพิ่นว่าเดี๋ยวหนามาอีกเด้อว่าซั่น
เอาไว้คิดฮอดกันติเดี๋ยวนี้
ไปคิดฮอดกันหมอหมอหมอคิดฮอดนัดอีก
ตกลงไผคิดฮอดไผพ่อคิดฮอดหมอหรือหมอคิดฮอด
ขันบ่คิดฮอดเขาเจ้ากับกับกับบ่ได้เขาว่าต้องมาเด้อว่าซั่นโรค้
โอ
โรคเจ้าของต้องคิดฮอดหมอ
โอ้
ปาก
แนวไหนตาเขาติ
ตาคือเก่า
โอ้เนาะ
ยิงเลเซอร์ตากับฉีดยาตาเขาหน่วยเดียวเขาเบี้ยงเดียว
จังมือลาไปจังมือ
ลาไปเก็ดมือแปดแปดมือ
เจ็ดมือพ้นนำผู้เดียว
แม่น
ไม่ ไล่กัดวะ
อัน มันไข่มันมาบ่ได้เด้เขาเจ้าบ่ให้ถือน้ำอยู่เจ็ดมือ
อืม โอ้
น้ำบ่ได้ถือตาหัวตาถือบ่เศร้านี่นี่
ครับอ
ครบืครบครบอาทิตย์หนึงมือมือมือวาดนี่
ม ครับ
ป้ามันเขาบ่ให้ถือน้ำถือแสงถือหยังเลยว่าคันครบเจ็ดเจ็ดเจ็ดมือเลยจัง
อืม
ให้ถือน้ำว่าซั่นก็เลยล่าหัวหน้าพอดีครับ มันเล่นอยู่ไกล
โอ
อ้ยู่ชัยภูมิเราก็เลยพอดีครับใกล้ๆบ้านเจ้าของนี่เนาะ
ครับ โอ้
นี่บ้านบ้านเกิดห้างสองโลไปนี่
อ
พอืดีกับบ้านหน้าเจ้าของก็เลยบ้านให้ลูกสาวมาส่ง
ม เฮ้ยบ่ พื้นฐานกาฬสินธุ์ติย่างตลาดนี่บ่
นี่ผมคนยากตลาดดิ
พื้นฐาน ติโอ
แมน้
อันพุ่น
คน
พุ่นเด้
กันทราพี่ชัย มันเขตต่อกันดินี่
โอ้กันเท่าละเออมันเขต
เขตต่อกัน
ผมว่าอยู่มันก็ใกล้กันทลาแท้หม้องนี่
มันต่อกัน
ในเดียวนึง
แมนห่างกันบ่เท่าจากนี่ไปฮอดกันทราพอหาหาหาโลยังมันบ่ถึง
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึงน้อยเดียว
มันฮอดฮอดฮอดบ่ถึง
น้อยเดียวน้อยเดียว
เออประประประมาณสี่โลสามสี่โล
มันเลี้ยวก่อน กำลังที่ฮอดกันทลาแล้วมันก็เลี้ยววับเข้ามานี่
แม่ นี่บ้านเกิดอยู่นี่มันหันตัวตัวลำโพงไปนอนก็บ่หลับอยู่นี่มันดักไรมันไกล
อืม ครับ แล้วเมียงนอนแล้วเมียงนอนเนี่ยบ่เนี่ย
ฮะ
บ้านเกิดอยู่นี่เมืองนอนอยู่ไส
แม่นเมืองนอนอยู่พุ่นเกิดเกิดอยู่นี่แต่นอน
อ๋ออยู่พุ่น เกิดอยู่นี่โอ้เมืองนอนอยู่พุ่น
นอนอยู่กุสม
วันว่าเจ้
มานี่บ่ทันบ่ข้าวดอกนอนบ่ได้ฮ้อนดากฮ้อนก้น
มันเป็นจังได
ต้อง มันเป็นไงบัว ผู้เฒ่าว่าเอาขันมึงมานอนมาอยู่เฮียนได้เอาขันมึงนอนได้ว่าซั่นมื้อนี้ว่าซั่นเอามึงย่างหุ่นไว้ถ้า
โอ้เลยไปออกวัดเด้
ทำ ถ้าถ้าประสาทเพิ่นถือเพิ่นก่อน
อ๋อ
เพิ่นได้ว่าเอาพะนั้นก็เลยพอลุงผู้ผู้เป็นพยาบาลว่า
อ๋อ
เอา ขันอยู่ได้ฮอดบ่ายสามบ่สินอนนี่ว้ายอย่ามาเสียอย่ามาเสียสิเล่นเงินกันมันว่าแบบ
<laughs> มันเนี่ยเด้อ อืม
ธรรมศาสตร์เพิ่นถือเพิ่นก่อนเพิ่นเคยไปบ้าน
อ๋อ
เพิ่นเคยไป ไปอันบ้านพ่อเพิ่นเพิ่นเลยมาอยู่บ้านเมียน่ะนะเพิ่นเคยเคยไปอยู่
ครับ อ๋อ เคยเป็นติ
ไปอยู่ไปอยู่หม้องไหนมันก็ลึงหันแล้วเนาะ
ครับแม่น
บ้านเกิดเจ้าของก็แท้ละบ้านเฮาไปอยู่บ้านนะเมียเฮาไปลึงอยู่พุ่น
แม่น
มานี่บ้านเกิดเจ้าของอยู่แล้วมันก็บ่คือหม้องเจ้าของลึงได้บ้านนี่
ครับอืม
ไปไปไปอยู่พุ่นไปยี่สิบกว่าปีสามสิบปีแล้วเนาะขึ้นมามาพี่ก็ซ้ำใหญ่เฮียนเฮียนใหม่หรอบ่จักคำอยู่แล้วบัดนี้ย่างห้นอยู่คือไก่ตอดตูดนี่แล้วบ่คุ้นแล้วคือไก่ใหญ่หั่งนี่แล้วบัด
อืมมันบ่คุ้นเนาะ <laughs> บ่คุ้น อืม
อ้าวย่างมึงซับซ้ำซับคำมึงเฮ็ดจังไดบ่คำบ่ได้ไปบ่เสียซ้ำหนีเลยกลับกลับเด้อบัดนี้ก็ไปท่านตัว
<laughs> ครับ
ท่านท่านนั่นแหละมัน
อืม
มันเป็นอะไรมันสถานที่มันก็เฮาก็เกิดแต่น้อยอยู่แต่ว่าเฮาบัดนี้เฮาไปรับไปนอนไปอยู่กินน้ำลูกน้ำเต้าอยู่พุ่นแล้วก็มันเลยเรื่องพุ่นมันก็อยู่ใส่ก็เรื่องแกนหั่น
ครับ อืม
มาอยู่พี่ก็คือจังเฮาใหญ่บ้านมาอยู่เรื่อยดิ
ครับครับครับ
แต่ว่าก็มาเฮ็ดเฮ็ดได้พี่เก่า
โอ้
เกี่ยวเข้ามื้อนี้พอดีก็เลยมาหาพี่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 สาว
อืมตากไปตากไป ตากไป
เกี่ยวขึ้นมื้อนี้ล่ะพี่ให้พี่สาวตากให้
โอ้
หน้าบ่หลายดอกได้ได้ได้อุ้มรถใหญ่หนึงพอดี อุ้มรถอัน
ครับ
คันใหญ่ๆนั่นล่ะ
ครับ
หน้าสามไร่สี่ไร่หนึงหน้าบ่หลาย
อืมเอาก็เห็นไปลองเห็นแวบๆไปลองกีตาร์ยัง Fender ติ
โอ้
โอ้นั่น Gibson ติ
ร่างหลายตัว Epiphone ตัวท็อปอีอี Epiphone ตัวนั้นซื้อมาหลายหลายหลายบาทอยู่ ดังดีอยู่ว่าเสียมาร้องมันเป็นกีตาร์เศร้าล็อกเนาะกีตาร์พวกนั้น
แม่นแม่นแม่นแต่มันจะออกสไตล์ต้องแรงต้องแรงเสียงเสียงเสียงแหลมๆกว่าดิ
มันเล่นได้อยู่ มันมันเสียงมันจะ มันจะว่าคันเล่นเพลงเสียงแตกแม่นเขาละเออเพลงสไตล์
อ่าแม่นแต่ว่าเสียง clean เสียง clean สิออกแหลมๆดิ
เงาสิ่ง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 ขี้นบ่ได้มันมันมันเสียงมันบ่คือ
แม่น
Fender เด้
แม่นครับมันบ่คือ Fender
มันเล่นได้สไตล์พวกเพลงเพลงพวกสากลเพลงพวกสไตล์น้ำผับน้ำบาร์แม่นเขาละ
อืม โอ้พวก
แต่ว่าขันมาเล่นน้ำน้ำหมอลำมันคนละทางคือฝรั่งมาเว้าเล่านี่ล่ะมันเว้าบ่ได้เลยเห็นเลยเลยว่าซื้อซื้อไว้เห็นเขาเล่นมันมันม่วนแต่โตเล่นก็ซ้ำนั่นล่ะบัดนี้ก็เลยมาเล่นมันแต่ว่ามักเศร้าเสียงเสียงแตกมันมันมันมาเล่นเนี่ยโอ้เสียงมันดูดมือดิ
เขาก็ว่าสิตั้งไว้สองตัวเวลานั้นก็ถอดเปลี่ยนตัว
ว่าเสียวมาอยู่มือมือเล่นเลยก็ยังจังจังเสียวมา
ถอดเปลี่ยนตัวฮอด
เสียวมาเล่นช่วงคอนเสิร์ตแล้วก็จังสิเอา Fender เล่นช่วงหมอลำ
แม่นนั่นล่ะ ยามเขาลายพิณเนาะเออ
แม่นไรพินอย่างนั้น
อืม
แต่ว่าเอาไรพินตัวนั้นเล่นก็พอได้แต่ว่าเล่นเล่นแต่คีดมันบ่ออกเล่นแต่คีดพวกเสียงเสียงคีดเสียงใสๆแต่ว่าคันใส่เฟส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 เซอร์ก็ดังก็ก็เอาเอาเฟสเซอร์หลอกเอาได้อยู่
อืม อ๋
มาแต่ว่าคันเฮาสิมาเล่นเสียงเสียงคีดเลยมันจะออก
อ
มันมันมันกีตาร์ช่วง Les Paul เนาะมันมันมันจังไดล่ะมันก็ดังสไตล์
ครับ เล็ด อืม
Les Paul ล่ะมันก็ดังนั่นนั่น
อืม
พอดีกับพี่น้องผู้นึงเพิ่นอยู่ อันผัวย่ายยังเพิ่นเพิ่นเป็นมือกีตาร์อยู่ประเทศฝรั่ง
ครับ
พอดีเพิ่นเห็นเหมือนไม่ดูอะไรสุดท้ายไปมันว่าโอ้กีตาร์ตัวนี้เสียงดีนะรุ่นของผมเขามีมันว่าเพิ่นซื้อแสนกว่าบาท
อืม ครับ
เว้ยอันนี้บ่ได้ซื้อหลายปานนั้นดอกเลยว่าพอดีเขาฮ้อนเงินซะดอก
อืม
เลยไปซื้อน้ำเขาเอามามันว่าโอ้ย
ที่ว่าได้มาเท่าใด
ได้มาบ่แพงได้มาเท่าใดได้มาหมื่นแปด
ครับ
ได้มาหมื่นแปดก็มาซื้อกองเคสใส่
อืม
กองเคสมันสามพันห้า
อยู่นำทีมงานมีเพี้ยนติ
บ่
เห็นผู้ใด
ได้มาจากกันเด็กน้อยซุมวิไลคู่อยู่ในเมืองสารคาม
โอ้
เขาเจ้าบ่มีเงินนั่นอันไปผ่อนรถปีกับเขาเจ้า
อ๋อฮ้อน
ผ่อนเงิน
วืดเลย
เห็นโพดขายลงโพดขายบ่ท่านพ่อ ท่วมอยู่บ้านพอดีโพดขายบ่ท่านพ่อสามสิบนาที
ครับ จัดเลย
โทรไปถามเลยว่าของอยู่นี่มามาเบิงมาเบิงได้มีคนมาเบิงอยู่แห่งบ่กล้ากล้ากล้าซื้อคือ คือคนมาถามมามาเบิงจากได้อยู่แห่งบ่มีเงินจังซี่ละประมาณนี้ล่ะแกแกบ่
อืม
แต่แต่เขาไปเปลี่ยนปิกอัพมันมาเขาก็เปลี่ยนปิกอัพมาเป็นหมื่นกว่าบาทปิกอัพสองของตัวนะของมัน
อ๋อครับครับครับ เปลี่ยน
เลยว่า มันเป็นไม้มะฮอกกานี่
อืม Mahogany อืม
มัน ปที่แรกว่าสิไปซื้อ Gibson นั่นล่ะ Gibson ตัวนั้นเขาจะขายหกหมื่น
อืม
ไปเล่นซะกันบ้างสู่อี Epiphone ตัวท็อปตัวนี้บ่ได้
ครับ
คือ Gibson ตัวนี้เสียงมันจาก เสียงเสียงมันอยากหยาบ
อืม อืม
เสียงมันบ่ค่อยสิ
ครับ
Gibson Standard ตัวนั้นเขาสิเขาซื้อมาแปดหมื่นเขาสิขายอยู่ห้าหมื่นเจ็ดที่ห้าหมื่นแปดนั่นล่ะ
ครับ
ไปเล่นเล่นบางแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่กับตัวนี้ห้วยจงเงินตัวนั้นไว้สิว่าเอาตัวนี้มันสิบ่ดีเอาเลยบางทีนะ
แม่น ได้เสียงแต่ว่าอาจจะบ่ได้แบรนด์เนาะ
แม่นอาจสิบ่ว่าในแบรนด์แบรนด์แบรนด์มันก็แต่ว่า Epiphone ก็บ่แบรนด์กี่ไรดอกเพราะมันเป็นแบรนด์ top ของเขาอยู่
ครับๆ
คือกัน
อืม
ครับเลยว่าก็ถือว่ามันเป็นกีตาร์ในตระกูลตำนานคือกันล่ะเลยว่าเออโอเคไม่ก็ไม่มาฮอกกันนี่กันล่ะแล้วก็โอเคก็เลยเอานั่นเลยก็เลยตัดตัดสินใจเอาจงเงินไว้อันนั้นคันเป็นซื้อก็ซื้อน้ำซื้อก็เลยมาคิดเบิ่งแล้วครับมันซื้อน้ำซื้อแต่ว่าเสียงมันสู้ตัวนี้บ่ได้ก็เลยว่ามาตัดสินใจแล้วก็เลยว่าเอาตัวนี้ล่ะนั่งคิดอยู่บักสองมือพุ่นเด้
ครับ อืม
ดีตัวนั้นแล้วมาบัดนี้ไปดีดดีดตัวนี้บ่ทันตัดสินใจจักตัวเลยมานั่งคิดเบิ่งอยู่แม่บ้านเลยว่าเจ้าเอาเจ้าสิเอาได้เจ้าเจ้าเอาตัวสั่นพอดีลูกเอาเงินให้ให้นะ
อ
ลูกเลยืว่าอยากซื้อของอยากได้อีพ่อลาเสียเงินให้เป็นของของของขวัญ
ม อ๋อ
เลยว่าอยากได้หยังเดี๋ยวบ่คิดเบิ่งแล้วไปเล่นตัวนั้นกันบัดนี้
ก็บ่
แต่ว่า Gibson รุ่นเจ้าของของของมากมันผลบ่แม่นรุ่นนั้นมันบ่มีคนคนคนขาย
ครับ
แต่ที่แรกบัดนี้ไปเบิ่งรุ่นนี้รุ่นอัศนีวสันต์เล่นนั่นน่ะ
ครับ ๆ ๆ
ตัวนี้มันมันเป็น Gibson Les Paul Standard ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดเสียงมันจะเป็นหนาๆใหญ่ๆเสียงมันอยากหยาบๆแต่ว่าเล่นพวกเสียงแตกเสียงหยังมันก็ได้แต่ว่าตัวนี้เล่นเสียงแตกก็ได้เสียงเสียงเคียนเสียงหยังมันก็เออค่อนข้างว่าเสียงมันสว่างกว่าตัวนั้นมันขึ้นอยู่กับปีกับของมัน
อืม อืมครับๆ ครับ
เลยว่าก็เอ้าเอาตัวนี้แล้วว่ามันสิเล่นได้หลายกว่ากันก็เลยว่าราคามันก็บ่สูงอยู่ปานตัวนั้นเลยก็เลยเอาตัวนี้
อืม ครับๆ ก็ก็พอจับต้องได้เนาะ
มันก็พอจับจับต้องได้ราคาหมื่นสองสองหมื่นเจ้าของก็เลยว่าเงินส่วนนั้นก็เอาไว้ให้ลูกซะที่ว่าให้เขาไปเฮ็ดแนวใหม่ซะตัวนี้ก็เอาตรงนี้แหละแม่กีตาร์เจ้าของก็มีหลายอยู่แล้วอยู่เฮียนก็
อืม อืม ครับ
บ่เป็นหยังมาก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 ไม่หรอกก็เลยเอามือวันดีกันดีก็เอามาเล่นดีได้ซะละเอามาโชว์ดีเล่นตัวนั้นละดาวตัวมาดีเล่นคิดฮอดมันก็เอามาดีดีแล้วก็เทศเขากล้องไว้อัดไว้อยู่หั่นล่ะ
<laughs> <laughs> ใช้ตัวเก่าคือเก่าติ
ใส่ใส่ก็ก็คือบ่กล้าเอามันมาปะทูทูปะท่าดอกเพราะว่ามัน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 เป็นเป็นจังไดล่ะเออคันแม่นอาจคันแม่นเล่นโยนโยนในลานหม่องเดียวบ่เคลื่อนเคลื่อนใหญ่อาจเสียวมาเพราะว่าคันเฮาเล่นแล้วอยู่ในเฮาเคลื่อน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 ใหญ่ไปไปนี่ฮะเทียมันสถานที่คนละหม่องบ่กันฮะเทียมันล่มมันเสียหายมันเป็นจังได๋บัวอาจารย์มัน
อ๋อ เสียหายเนาะ ครับ
มันเป็นคนมักสะสะสะสมมักคนเก็บไว้เห็นคันได้ยินว่าคันเขาเฮ็ดอันนั้นว่าแล้วมันดังดังดี
อืม
เห็นเขาเล่นอยู่ไสมันดังดีกันเลยอยากมาเบิ่งรุ่นนี้เคยเห็นเขาเล่นนะ
ครับ
อี Epiphone รุ่นรุ่นนี้ของญี่ปุ่นรุ่นนี้เห็นมือกีตาร์ผู้นึงเขาเล่นตะกี้เล่นอยู่โยโคราชผู้คนนั้นเล่นกีตาร์ดี
อืม
แต่ว่าเพิ่นนั้นใส่ Epiphone ของเกาหลี อันนี้เป็นของของผมมัน Epiphone ของอันของญี่ปุ่น
ครับ
ข้อมันสิน้อยกว่ากันเล่นเล่นเล่นง่ายกว่ากันรู้ว่าไปเห็นเลยไปถามเขาเขาซื้อมาเขาเห็นมาจากไหนเลยไปมักเขาเขาล่ะ
อืม
เขาไปเขาเลยถามมาพ่อไปคุยเขาเขาเคยบอกว่าอาจารย์รุ่นรุ่นรุ่นใดเออเอาเลยเขาบอกว่าสิ
อืม
ขณะอาจารย์ว่ารุ่นนั้น อาจารย์เอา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 เลยมันที่มันที่เป็นโตท็อปของผมคือมันเป็นประเทศที่มัน โตโตมันแพงของผมรุ่นนี้ที่เขาหาหากันเดี๋ยวเขามันมันบ่ใครมี
ครับ
พอดีพอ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 ดีก็ผู้นั้นห่อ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 นเงิน
ครับ
ก็เลยขาย
โอ
ก็เล้ย เพิ่นเพิ่นเพิ่น
นึก ที่มาคือประมาณนี้เนาะ
แม่นประมาณนี้ข้าเจ้าเล่นใครข้าเจ้าเล่น
อ่าโอเค
เป็นวงดนตรีของวิไลโรงเรียนแล้วก็เจ้าเล่นน้ำผับน้ำบา
อืมครับครับ ครับครับ
ครับแต่เขาสิมาเล่นหมอลำมันก็บ่คือกันดอก
อืมเอาเอา
แต่ว่าผมมักเศร้าเศร้ามันขับไปนั่งแดงรีดไปพวก
ครับ
ใส่เอฟเฟกต์ก่อนนี่โอ้ยเสียงมันนี่ ใส่เอฟเฟกต์ก่อนครับใส่ห่วงห่วงว่าแอมเสียงมันสิยาวเป็น เล่นพวก เพลงสไตล์เมทัลเมทัลเนี่ยโอ้ย
อืม
เสียงมันสิยาวไป
อืม
ผมเสียงมันเดี๋ยวออกโอ้ยออกสไตล์แม่นของเขาเลยละไป
ครับครับ
เลยว่า เมื่อเมื่อเล่นเล่นละเอียดเมื่อไรบุก็เลยว่าสิ
เสียไปลองมั้ง
ไปหาหาหาหมอจังสิหิวหิวมาแล้วก็สิมาเล่นจังมือจังมือจังสิหิวฝากลูกครับ
อ๋อ มาลอง จับ <laughs> มาแล้วตัว
เออคิดฮอดมันครับว่าเล่น
เอามาลองเอามาลองเอามาลองเออ อืมแล้วแต่ขึ้นมันเด้อ
แล้วถึงขึ้นมันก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 ันขึ้นมันว่าเออเศร้าอย่างนี้สิคิดฮอดเศร้าเศร้าเฮามันเออเพลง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 ของบ้านนี่คิดฮอดเศร้าจังซี่นะเอามาเล่นมึงนะ
อ่า อื ม
แต่ว่าเอาเอฟเฟกต์ก่อนมานำมึงนี่แต่ว่ามันแห่งบ่มีแอมแต่ว่ามันสิดังดีทำไดผมมันเพราะว่ามันบ่มีแคปซิม คันมีแคปซิมใส่ มีจังหวะหัวแอมจำลองคือแอมน่ะมันมันอาจอาจสิดีอยู่เฮียนมันมีตู้แอมน้อยเนาะ
ครับครับ
อันนี้ตู้ตู้แอมบ่มีมันบ่มีแคปแคปซิมเลยสิลองเอฟเฟกต์ก่อนมันมันสิดังดีแต่เพราะว่าเขาเจ้ามีแอมไปทางหน้า
อ๋อ ครับครับ
คันมีตู้ตู้ตู้แอมแล้วโอ้ดังดีดังดีเอฟเฟกต์ก่อนก็เอฟเฟกต์แรงมันไกลกว่าคนเราโลกคนเราเรียนน่ะ
อืมแม่นอยู่เหรอวะ
แม่น สู่คนเราโลกของของผมมันบอดก่อนเนาะผู้ตะกี้ผมมีบอดหกเจ็ดเจ็ดตัวพบกันใหญ่มาบอดหกเจ็ดตัวครับใส่ของไทยทำแน่ของ
อืม
ไห้มูมันดัดแปลงจากเป็นเป็นกอดบอนบอดมาแช่วมาใส่เป็นนี่เขาเจ้าเฮ็ดไปใส่ให้เขาแต่งให้เลยไปได้มาน้ำมูเสียงเขาเขาเล่นไปเห็นเขาเขาเล่นเขานั่นนะให้เขาเฮ็ดให้เลยไปได้มาเอาผสมประสานกัน
ครับ อืม
เลยว่าเล่นอยู่เฮียนมันก็ดังดังดีมันมีแอมเลยว่าเอามาลองลองมือหาเทียมันดังดีขันหลังบ่ดีก็สิใส่บัตติเอฟเฟกต์คือเก่าละ
ครับครับครับเอาโอเค
ตัวเก่ากีที่หก ละคู่คู่
ว่ามันจวดเติมเบิดบ่แม่นเว้ย
คู่เดิมคือเก่าละ
ครับเอาสู้ๆพ่อมันมันเอาขอบคุณพ่อครับเอาเอาขอบคุณครับ
มื้อนี้มาอยู่กันโดนบ่นี่ฮอดแจ้งมากันบ่
บ่แจ้งมื้ออื่นมีงาน <laughs> มื้ออื่นเล่นอยู่บ้านประคานี่ละ
เอ้ามื้อไปเล่นใจ
<laughs> ใกล้ๆนะ
ในยี่เขาว่าที่แรกกันจ้างสาวน้อยเป็นแพงคือบ่รัดอยู่นี่โลด รัดอยู่นี่ไปรัดนี่แม่นไปเราคานี่แม่นบ่
ก็สิได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำคือเก่าตั่ว
ที่ก็ได้เขาว่าจ้างสาวน้อยเปลี่ยนแปลงเอาสาวสาวสาวน้อยมาเล่นนี่บ่แม่นสาวน้อยแต่เด้
รถแห่
เขาว่าว่าซั่นโอ้ยบ่แม่นรถรถแห่แต่เฮ้ยมันรถแห่ว่ะเขาว่าว่าเขาสิไปเต้นเลยนี่นี่เขาว่า
อืม เอออ๋อครับ ๆ ๆ รถแห่
ได้ยินเขาว่าอยู่เด็กได้ยินยินหน่อยว่าอยู่บุญพระเวท
มื้ออื่นนี่ล่ะ มื้ออื่นนี่ล่ะ ครับ
โอ้บุญอัน
กฐิน
บุญกฐินครับบุญกฐิน
กฐินอยู่บ้านบุญบุญกฐินแล้วเขาว่าจ้างสาวน้อยเปลี่ยนแปลงบ้านปะคาบ่นี่บ้านเกิดอยู่นี่แหม
อืม อืม
สาวน้อยบ่มีนะงานรถนี่
เนี่ย รถแห่มานี่ครับ
นี่ล่ะเลยว่าเอ้าโอ้แสดงว่าที่หมู่อันโอนกันโอไปเล่น
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับพ่อ
เอาเอา เอา
ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงนี้ครับขอบคุณครัับ
คร บ